ครับเพื่อนๆ อันนี้คือสวนมะม่วงนะครับเนาะ สวนมะม่วงต่างประเทศครับเพื่อนๆ ด้านหลังผม ด้านหลัง Suree นี่ คือเขาจะไม่ให้ต้นมะม่วงสูงจนเกินไปครับเพื่อน อันนี้คือกิ่งเขายังไม่ตัดแต่งนะครับเนาะ แต่ถ้ามะม่วงเขาตัดแต่งกิ่งช่วงที่ว่าจะติดดอกติดใบอีกไม่กี่เดือนเขาก็จะตัด แล้วก็เขาจะไม่ให้สูงมากครับเพื่อนๆ แต่ลำต้นใหญ่มากนะครับเนาะ ลำต้นใหญ่มากครับเพื่อนๆ นี่ครับผม ลำต้นเขาจะใหญ่มากนะครับเนาะ แล้วก็สูงประมาณ 2 เมตรครับเพื่อนๆ สูงประมาณ 2 เมตร แต่ว่าไอ้ที่ยอดนั้นเดี๋ยวก็ตัดลงครับเพื่อนๆ แล้วก็เวลาติดลูกติดอะไรเขาจะให้ลงด้านข้างสวนนะครับเนาะ ส่วนนี้ Suree ก็มาตัดแต่งอยู่เรื่อยครับเพื่อนๆ นะครับเนาะ ประมาณนี้ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ นะครับ สวนมะม่วงครับผม ประมาณนี้เลย สวนมะม่วงต่างประเทศครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิป ขอบคุณ FC ด้วยครับผม กับสวนมะม่วงต่างประเทศครับผม หลายไร่ครับผม ไร่นี้ก็เดี๋ยวอีกหน่อย Suree ก็มาตัดแต่งกิ่งกันนะครับเนาะ ตัดแต่งกิ่งเพื่อให้ติดลูกนะครับเนาะ ลูกละ 1 กิโลครับเพื่อนๆ ลูกใหญ่ๆ เป้งๆ แบบนี้เลยนะครับเนาะ สุกหอมหวานมากครับเพื่อนๆ มะม่วงนะครับเนาะ เป็นมะม่วงพันธุ์อย่างดีครับเพื่อนๆ เป็นมะม่วงส่งออกนะครับเนาะ หลายไร่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยว Suree ก็มาตัดแต่งกิ่งกันนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปล่อยไว้ก่อนครับเพื่อน ปล่อยให้กิ่งมันแตกใบแตกอะไรเรียบร้อย พอนั้นก็ถึงเวลาก็เดี๋ยวก็จะมาตัดครับผม ตัดแต่งกิ่งให้เป็นพุ่ม ทรงพุ่มนี่จะสูงไม่เกิน 2 เมตรครับเพื่อนๆ จะไม่สูงเกิน 2 เมตร ให้เวลาติดลูก ลูกจะอยู่ลงร่องพอดีครับเพื่อนๆ เก็บเกี่ยวง่ายครับผม นี่ครับผม ก็เป็นแนวทางของสวนมะม่วงต่างประเทศนะครับเนาะเพื่อนๆ Suree สแพนกล้องให้ดูมานี่เลยนะครับเนาะ ก็คลิปนี้ก็เนื้อหาของคลิปก็ Suree เอามาแชร์แบ่งปันเพื่อนกับ FC การทำสวนมะม่วงต่างประเทศนะครับเนาะ ลำต้นจะไม่สูงมากครับเพื่อนๆ สูงอย่างเก่งก็ไม่เกิน 2 เมตรครับเพื่อนๆ 2 เมตร แล้วก็ส่วนไอ้ปลายยอดสูงๆ นี่ก็เดี๋ยวเขาตัดทิ้งครับเพื่อนๆ เดี๋ยว Suree ก็ตัดแต่งกิ่งนะครับเนาะ ตัดแต่งกิ่งให้เหลือกิ่งเฉพาะด้านข้างครับเพื่อนๆ ให้เหลือแต่ด้านข้างกิ่งแม่แบบนี้ครับเพื่อนๆ ให้เหลือแต่กิ่งแม่แบบนี้ให้เพื่อติดลูกนะครับเนาะ เพราะลูกมันใหญ่มากนะครับเพื่อนๆ เขาจะไม่ให้ไว้สูงครับเพื่อนๆ ถ้าไว้สูงมันก็หนึ่งลมครับผม สองก็จะทำให้ลมพัดแรงแล้วก็ผลมะม่วงแตกร้าวได้นะครับเนาะ ถึงเราจะห่อก็อย่างไรก็ไม่ดีครับเพื่อนๆ นี่นะครับผมก็เป็นแนวทางของสวนมะม่วง <laughs> สวนมะม่วง <laughs> สวนมะม่วงครับเพื่อนๆ พูดเร็วเกินไปก็ขออภัยนะครับเนาะ ประมาณนี้เลย ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปกับสวนมะม่วงต่างประเทศครับผม หลายไร่มากครับผม นู่น ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปครับผม สวนมะม่วงจ้า ขอบคุณ FC ด้วยครับผม ขอบคุณผู้สนับสนุนครับ